หวานเจี๊ยบดีกว่าไปออกรายการนี้มา
เออมานี่เลยมาพี่หวานเอาหวานเจี๊ยบก่อน
เอ อ
พี่อ้อยไงไปเอาพี่อ้อยมา
เลย
นั่งฟังแล้วร้องไห้เลย
เออนางเอก MV คนใหม่
เนี่ย ดาราสาว ครับอ่ะว่ายังไงนะพี่
เปิดเลยครับแม่สี
อันนี้สุดตารางก็ออกมาแล้วว่าเขาดาวน์เราก็ควงคู่บิวกิ้นนับถอยหลังกันไป
นั่นน่ะสิพี่เนี่ยเซอร์ไพรส์มากพี่ พี่ไม่รู้มาก่อนเลย คือรู้พร้อมทุกคนเลย
พี่เป็นนักแสดงด้วยนะตอนแรกแบบนี้ไม่ไม่เชื่อแล้วเนี่ย
อ่า
อ๋อโอเค ก็เป็นเขาดาวพร้อมบิวกิ้นครับ
อืม
สองที่เหมือนเดิมเลยเหมือนปีที่แล้วเลย
อืม
เขาดาวกับเธออีกแล้ว
อ่าปีนี้เป็นไงฮะ นัดแนะกันยังไงฮะ เรื่องคิวซ้อมเรื่องเพลงที่จะโชว์นั่นโน่นนี่อ่ะ
ก็เดี๋ยวบิวกิ้นเขาก็จะกลับมาครับผมพอกลับมาเขาก็ลุยงานเยอะมากๆเลย
อืม
เพราะว่าจริง ๆ แบบเหมือนแบบ พอเขา off งานไปพอกลับมาเขาต้องแบบทำงานเยอะมาก แต่ว่าเราก็พยายาม manage คิวให้แบบเจอกันเยอะที่สุดครับผม
แสดงว่ากิ้นกลับมาก่อนปีใหม่
ใช่ครับ
ไปสิงคโปร์
แต่เรื่องคิวเพลงเรื่องอะไรพวกเพลงที่จะซ้อมด้วยกัน จะต้องนัดแนะกันยังไง
ก็คุยกันผ่านมันก็จะมีแชทไลน์กลุ่มอย่างเงี้ยแหละครับที่แบบว่าเราคุยกันตลอดว่าแบบเออเราจะร้องเพลงอะไรเธออยากร้องเพลงอะไรเธอไม่อยากร้องเพลงอะไรอะไรอย่างเงี้ย
อืม
จริงๆพอไม่ได้เจอตัวเป็นๆแล้วมันจะต้องมีแบบว่าคุยกันแบบเฮ้ยเธอต้องยังไงหรือว่ายังไงหรือว่าต่อติดเลย
คือว่าไม่น่าต้องคุยแล้วนะพี่
อ่า รู้แล้วว่าเขาจะร้องเพลงอะไรเดี๋ยวเราเราเป็นคนเลือกให้เลย
เราก็เดาได้อยู่นิดหน่อย
อ้าว
เอ่อหรือว่ามันต้องไปเริ่มจากที่สิงคโปร์ก่อนเพราะเราต้องมีงานที่สิงคโปร์
ใช่เดี๋ยวมีงานที่สิงคโปร์มันเขาดาวน์ที่สิงคโปร์ครับผมแล้วก็กลับมาที่ไอคอนสยามที่นี่แล้วก็ไปอีกที่หนึ่งครับ
เออ
อืมเขาเขามาอยู่กี่วันเขากลับมากี่วัน
เขากลับมาน่าจะสักพักเลยนะครับเพราะว่าต้องมีเอ่อถ่ายโปรโมทของหนังที่จะ on ปีหน้าด้วยครับผมซองแดงแต่งผีที่เล่นด้วยกันครับ
อ่า
อืมพี่ถามอีกเรื่องหนึ่งที่ไปออกรายการกับหมอกร
ครับ
เป็นยังไงบ้างตกลงใครเขินใคร
หนูเขินเขานิดนึง เพราะว่าเขาแบบเข้ามาเล่นเราไม่คิดไงว่าเขาจะเข้ามาเล่น
อ่าแต่เราก็พุ่งไปจ้องตาเขาเลยนะ
มันเป็นบีฟจากทางรายการ เขาบอกให้หนูแบบว่าทำตัวแบบแก่นซ่า
โอ้โห
หนูทำไม่เป็น
อ่า
เหรอ
ไม่เป็นเลย
โอ้ยนาตาลาปีหน้าแน่นอน
โอเคคือหนูทำไม่เป็นแล้วเขาก็บอกว่าแบบพี่ๆแบบวันนี้พี่ขอจริงๆหนูว่าอ๋อก็ได้พี่อย่างงี้
อืม
คือตอนแรกก็ฝืนใจหนูมากแต่แบบหนูเห็นว่าแบบพี่ก้อยพี่นัตตี้พี่ดรีมอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นแบบรุ่นพี่เราสนิทก็เลยทำให้ครับ
อืมจริง ๆ เราเป็นคนเลือกเขาหรือว่า เพราะมันต้องเป็นเลือกใช่ไหม
เขาเป็นคนเลือกคือเบิร์นเอ่อวันก่อนหน้าที่จะถ่ายรายการนะครับสักประมาณสัปดาห์สองสัปดาห์มีโอกาสได้เจอน้องพอดีก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยน้องก็น่ารักดีเลยออกมาแบบมาออกรายการด้วยกันก็อาจจะมีแบบเคมีใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ที่จริงเราได้คุยกันก่อนไหมว่าเออเดี๋ยวจะต้องมาออกรายการด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
ก็คุยนะครับ ก็ก็ก็ส่งไปว่าแบบเออเดี๋ยวจะมาออกรายการด้วยกันนะโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ฝากติดตามหนังปีหน้าของเราด้วย
งั้นเดี๋ยว
ได้ครับ
วันก่อนไปออกรายการผอมเขาแซวว่าเราผอมไปหน้าเหมือนเลยนะ
น่าเหมือนจิ้งจก
เออทำไมคะทำไมเราว่าเราอย่างนั้น
นั่นน่ะสิพี่
เออ
เขาก็บอกว่าแบบเขาก็แซวเราวิดีโอคอลไปบอกว่า ไม่อยากคุยกับจิ้งจก
อ่ะ
เขาพูดอย่างนี้
เออ
จริงจังใช่ไหม
อะไรนะครับไม่เป็นไรเราเป็นจิ้งจกที่น่ารัก
อ่า แล้วถามเขาไม่ทำไมเราบอกเขาอิเมจภาพเราเอ้ยหน้าผอมแล้วเหมือน
พี่โดนกระทำตลอดพี่ คือเนี่ยจะปลายปีแล้วแล้ว คือยังโดนทำร้ายอยู่เลย
เหมือนเหมือนเขาไม่อยากให้เราผอมปะ
นั่นน่ะสิ
เออแสดงว่าเขา
ทำไมอ่ะ
เออเขา
หาเขาอาจจะเป็นห่วง แต่ว่าช่วงนี้ก็ช่วงนี้แบบน้ำหนักลดลงนิดนึง
อืมต้องต้องเช็คเพิ่มขึ้นมาไหมหลังจากที่เขาทักแล้วว่า
พี่หวานเจี๊ยบแย่งกิน
ต้องเพิ่มน้ำหนักขึ้นมาไหมปีเพราะว่าหลังจากที่เขาทักว่าเอ้ยเราผอมไปอะไรอย่างเงี้ย
ก็จริง ๆ มันก็อยู่ในอยู่ใน plan นี่แหละครับผมบางทีแบบตั้งใจด้วยแหละ
อืม
ตั้งใจให้แบบว่าเราก็มีเหมือนเรามีงานที่เราต้องถ่ายใช่ครับผมก็เลยตั้งใจลดน้ำหนักมานิดนึงก็เดี๋ยวจะกลับไปเหมือนเดิม
อ่าต้องทำ อ่า อ่า แล้วตัวเขาเราเป็นไงบ้างตอนนี้ น้ำหนักขึ้นหรือลงหรือ
น่าจะขึ้นนะ
อ่า
ดูจากก็เออใบหน้านิดหน่อย
อ่า
อะไรนะครับ
นี่เหรอ
พี่ไม่ล้อเขาหรอกพี่มีแต่เขาว่าล้อพี่
เออ
อย่างน้อยพี่ก็เป็นจิ้งจกที่น่ารักละกัน
เอออ่ะโอเค
ได้ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีน่ารักวันนี้พาดหัวละ
ที่จิ้งจกที่น่ารัก
น่ารัก
พี่กล้องแดงลูก
อุ้ยแต่ไม่ต้องไม่ได้ต้องแต่งอย่างนี้พี่หันมาเออ
ดูออฟไปนะ
ใช่เออ
รออยู่